มาเดี๋ยววันนี้มากินส้มตำ
ทั้งสองอันเลยค่ะ
กุ้ง นี่แน่ ตำ มาเดี๋ยววันนี้มากินส้มตำแม่จิมมี่ จะตำอะไรบ้างวันนี้ตำอะไร
ตำเกาเหลา
ตำเกาเหลา
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าเกาเหลาอะไรใส่อะไรบ้าง กุ้งใช้น้ำปลาร้าอะไรวันนี้
คือ
น้ำปลาร้าอะไรวันนี้
ปลาร้าแม่อีพิม
ไหนโชว์หน่อยโชว์น้ำปลาร้าหน่อยสิ
วันนี้เราจะมาลองปลาร้าแม่อีพิม
อ่าลองปลาร้าไหนดูขวดเป็นยังไงนะ
โอ้ไม่ได้โฆษณาทำไม
เอ้ารอดไม่รอดเดี๋ยวก็รู้กัน อร่อยจะได้บอกต่อ
ถ้าไม่อร่อย
ก็เงียบไว้ วัตถุดิบก็จะมี กุ้งแซลมอน ปูปูอะไรนะปูม้าเหรอ ปูม้า หอยนางรม
ทั้งสองอันเลยค่ะ
กุ้ง หมึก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  อ่ะเดี๋ยวจะไปล้างกันก่อน ล้างโซดาฆ่าเชื้อโรคหน่อยนะครับ ใส่มะเขือเทศตำพริกเสร็จแล้วใส่มะเขือเทศ แล้วแต่ชอบเลยนะมะเขือเทศ
อืม มันเลือกเอา เลือกของแบบ
ใส่มะนาวใส่มะนาวนะครับ น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลใช้น้ำตาลทราย อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกใส่ลงไป คราวนี้พระเอกของงานน้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับผม แล้วแต่ชอบเลยนะครับ
น้อยค่ะ ผมนัวใส่ยัง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใส่มะเขือเลย เดี๋ยวนี้ ที่ต้องทำทะเล
คราวนี้ก็จะใส่เส้นบักหุ่ง
ใส่มันเยอะหน่อย เออให้พอดีเครื่องหน่อยเดี๋ยวใส่เยอะตรงนี้
อ่านะครับใส่เครื่องอันนี้ก็คลุกเคล้านะตำนะ แล้วสีสันมาแล้วสีสันมาแล้ว นี่จะเป็นตำทะเลก่อนนะ
มีที่ไหนมีอย่างนี้ อืมเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
อืม
ได้เหรอได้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 
อืมอืมอร่อย
อืม
ตัวนั้นไอ้น้ำปลาร้านี่ใช้ได้
อ่ะ
อืม
หลังจาก
ไม่เอาตัวน้ำซุป
คลุกเคล้าให้เข้าเสร็จตอนนี้เราก็จะมาใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้อ่าแล้วแต่ชอบเลยอันนี้หมึกลวกหมึกลวกอ่า นะครับเพิ่งจกขี้มูกมาสดๆใหม่ๆ
อืม
ไม่เธอ
อ้าวแซลมอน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 ใส่ปูใส่ปูใส่ปู ปูกระดองปู
นั่นน่ะใบใบยี่หร่าเรียม
ใส่ไป อ่าใส่ไป
อันนี้ไม่ต้องตัดได้ขั้นตอนคลุกเอาเอากับ
ใส่ชีหนามนะครับผักชีหนาม
อืม
เอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียงหน่อยขอชมหน่อยเอียงหน่อย
เอาผัดแล้ว
เอียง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 ให้เอียงครกนะครับไม่ให้คนเอียงคลุกเคล้าเข้ากัน อ่าเสร็จแล้วนะ อ่าดำดำดำยกมาสูงๆหน่อยยกมาสูงๆหน่อย นี่แน่ตำทะเล อ่ะเสร็จแล้วเทลง
เอาทางนี้เหรอแม่
อืม โห แค่เสียงขูดครกก็อร่อยแล้ว อ่าเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ
ทำยังไงจะได้
ตำทะเล นะครับผม นี่ฝีมือ แม่จิมมี่ นี่ข้าวเหนียวด้วย ท็อปปิ้งเป็นข้าวเหนียวนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตำเกาเหลานะครับ ขั้นแรกเลยก็เมื่อกี้เสร็จไปครกหนึ่งแล้วเดี๋ยวใส่พริก
ใช่ไหมอย่าใส่เยอะ
ใส่กระเทียมพริกสดกับพริกแห้งนะ เพิ่มความสู้ซ่า
เพิ่มอันนี้ก่อน
อันนี้คือ
เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ผงชูรสก่อน
ถุงถุง
อ่าหลังจากพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วเดี๋ยวเรามา เติมเครื่องนะครับ อันดับแรกเลยอะไรเนี่ยมะเขือเทศเหรอ มะเขือเทศ ใส่ตามใจชอบเลยนะมะเขือเทศ
เสียงมีด
เองได้ใส่ไอ้ผักไอ้นั่นให้ไหม
อ่ามะเขือเทศแล้วต่อไป มะนาว มะนาวมะนาว
ใส่
น้ำมะขามเปียกสูตรเด็ดนะ
นิดหน่อย
น้ำตาลนะครับเพิ่มความหวานนิดหน่อย
ไม่ใส่อะไร
คลุกเคล้านะครับขาดไม่ได้เลย อ่าน้ำปลาร้าฝาแดงฝาแดงเดี๋ยวบอกยี่ห้อเดี๋ยวบอกยี่ห้อ อ่านะครับใส่ตามใจชอบเลย หอมหอมหอม คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่า ใส่มะละกอนะครับแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยผักชีหนามผักชีหนาม
ผักชีใบเลื่อย
เอาแล้วผักชีใบเลื่อย ตำให้เข้ากัน หลังจากคลุกเคล้าเครื่องเข้าที่แล้วเราก็จะมาเติม วัตถุดิบของเราที่เตรียมไว้นะมีกุ้งสด
ตำแต่เส้นต่างหาก
มีกุ้งสด อ่าปลาหมึกปลาหมึกนี่ลวกแล้วนะปลาหมึกลวกกุ้งสดกับปูม้านี่เราล้างโซดานะครับล้างน้ำสะอาดล้างโซดาแล้วแล้วก็จะมีแซลมอนนะครับแซลมอนสดๆเลยเนื้อเด้งๆ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ โอ้ยหอมเลย อือหือโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อะไรก็ไปซื้อมาไว้ที่ครัว
อือหือภาพไม่โฟกัสเลยอ่า แซ่บน้ำลายไหลน้ำลายไหล
อืม
อ่าดูหน้าคนตำซะก่อนน้ำลายไหลแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายหรอกของน้องจี
อ่าต่อไปต่อไปตักใส่จานเลย
จัดรายการแล้ว
ตักใส่จานตักใส่จานนี่แน่แดงแป๊ด
ผัดบัว ที่หลักบัว
ถั่วลิสงเหรอ อ่าเรียบร้อยนะตำเกาเหลาทะเลนะครับสูตรแม่จิมมี่ อ๋อชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิมหน่อยชิมหน่อยเป็นยังไง
อ๋อซูซ่าบอ อืม อืม
อืม อร่อย
เป็นได้เป็นได้เป็นได้อร่อยนะผ่านนะน้ำปลาร้านะครับนี่ลองไปหากันดูลองไปหากันดูนะครับ นี่ฝาแดงฝาแดงนะครับผม ผ่าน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 